น้ำเพชร
แป๊บนึง
น้องปอยลูกท่าเรือ และก็น้องเนตรหรือน้องประกายเพชร
อ่ะไม่ทันแล้ว
อเนกลาภ
ตอนเดี๋ยวไปนั่งกันนะ ไม่ต้องถ่ายตอนที่เขาร
พร้อมด้วยน้องโซดา ขอบคุณเจ้าภาพในคืนวันนี้นะครับ คุณเชนงามเลิศประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลซับน้อยคุณพัฒน์ งามเลิศพร้อมด้วยพี่น้อง และลูกหลานร่วมกันเป็นเจ้าภาพ จัดงานฉลองอัฐิของพระคลังแม่เขียนคำแก้ว
ำพี่ว่า
กราบขอบคุณนะครับ
สงสัยพี่แพ้นี่แน่เลยเธอ แพ้แม็กแน่ๆเลยเธอ
พร้อมด้วยน้องตองและก็น้องดาว
มันรู้สึกเป็นเม็ดๆ แมสเหรอ แพ้แม็กเนี่ย
พ่อหมดสุข ทุกระทม ลูกแสงโสม ของพ่อ ลูกเฝ้า แต่รอ รอรอ รอเรือนหอ คืนคม
แม่พินทองต้องเป็นทุกข์ เป็นห่วงแต่ลูก ของเรา ต้องเป็นเจ้าสาวแต่น่าสงสาร แม่กลัววิมานจะล่ม
ฉัน องค์หญิง ริษยา เป็นราชธิดา ร่วมทอง
ฉันเป็นธิดา
ชอบมากชอบชุดเนี้ยปอยมากอะ
องค์ที่สอ ง
ชุดเนี้ยสวย
ที่ชื่อว่าน้องแสงสอง งามทั้งรูปงามทั้งทองเหมือนแสงส่อง ลอยฟ้า ใคร
ขนาดเนี้ยยืน
ไม่มี
เนี่ยยืนแกยืนเนี้ยเรายืนเนี้ยแกยังไม่พูดเลย
วา สนา
ยังไม่เรียกยังไม่อะไรเลยนะ
ไม่พูดก็ไม่ต้องพูด
คงจะไม่กล้า หนาวนอง
เขาก็เดินมาหาเพื่อนไงเพื่อนเขาเดินมาคุยกับพี่ไงเขาก็เดินเนี่ยแล้วก็มองหน้าพี่
พอแสงสอง เดินด้วย
มองหน้า
เขาบอก
พี่ก็เลยว่าเออถ้ามองหน้าก็แบบว่า
ฉันสวยเป็น รองไม่มีใคร เหลียวมอง ไม่เหมือนน้องแสงโสมเพราะแสงโสม เขา สดใส ฉันเหมือนกอ ไผ่ สมส
สำหรับพี่น้องที่ชมไลฟ์สดนะพรุ่งนี้พบ ที่วัดเก้าเรียว อำเภอพระพุทธบาทนะครับสระบุรีครับคืนวันพรุ่งนี้
องคติยังพระธิดา พระชนสา รุ่นสาวงามที่สุด ดุจดวงดาวไม่ผิดพี่ สาวแสงสม ยังขาดคู่ คลอเคล้า เข้ามา ประเรา ประรม
ถวายบังคมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ถวายบังคมไหมคะ
ขอบคุณนะครับ
เจริญสุขเถอะลูก
สำหรับ ทางด้านรางวัลนะครับ
ขอร้องเพลงได้ไหม ขอร้องเพลงได้ไหม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้บอกขอร้องเพลงได้ไหม
ถวายบังคมด้วยเพคะ เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ทุกวันนี้หม่อมฉันกลุ้มใจยิ่งนัก เรื่องของพระคู่มั่น หม่อมฉันมีพระคู่มั่นอยู่แล้วก็จริงแต่ก็ไม่เคยหน้าค่าตากันเลยสักครั้ง นิสัยใจคอเป็นยังไง หม่อมฉันยังไม่รู้เลยเพคะ
อย่ากังวลไปเลยลูก พระคู่มั่นของลูกน่ะ พ่อกับแม่น่ะเลือกให้แล้ว รับรองได้เลยว่า ชีวิตคู่ครองของลูก จะต้องมีความสุขแน่นอนจ้ะ
นั่นน่ะสิลูกอย่าห่วงไปเลยนะลูกนะ
ขอเดชะเสด็จพ่อเสด็จแม่ หม่อมฉันเองริษยา ก็อดที่จะน้อยเนื้อต่ำใจเสียไม่ได้ หม่อมฉัน อยากจะถามเสด็จพ่อเสด็จแม่ หม่อมทำไมล่ะเพคะ หม่อมฉันเนี่ยเป็นถึงพระพี่นางของน้องหญิงแสงโสมฉะไหนอย่าเล่า หม่อมฉันถึงไม่มีพระคู่มั่น และก็ยังไม่ได้แต่งงานก่อนน้องหญิงแสงโสมเล่าเพคะ
คือว่ามันเป็นความต้องการของเพื่อนพ่อเทพรังสรรค์นะลูก เขามั่นหมายแสงโสมเอาไว้ตั้งแต่ยังอยู่ในท้อง พ่อเนี่ยก็คงขัดเขาไม่ได้หรอกลูก
แต่เสด็จพ่อน้องหญิงเองยังไม่พร้อมที่จะแต่งงาน แล้วอีกอย่าง คู่มั่นเขายังไม่เคยเห็นหน้าตาน้องหญิงแสงโสม หม่อมฉันเลยมีความคิดเห็นหากน้องไม่พร้อมที่จะแต่งงานหม่อมฉันริษยาผู้นี้ก็พร้อมที่จะเสียสละแทนน้องหญิงนะเพคะ
ลิษยาลูกพ่อ พ่อก็ทำอย่างที่เจ้าว่าไม่ได้เช่นกัน
เสด็จพ่อ
เพราะว่าถ้าหากว่าพ่อทำเช่นนั้นลงไป ก็เท่ากับว่าพ่อนั้น ผิดคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับเทพรังสรรค์ ศึกสงครามครั้งใหญ่เนี่ยคงต้องเกิดขึ้นเป็นแน่
เสด็จพ่อ
ใจเย็นๆเถอะลูก
เป็นไปไม่ได้หรอกนะลูกนะ คิดซะว่า พระคู่มั่นสุภสิทธิ์จะเป็นของน้อง ไม่ใช่เนื้อคู่ของเจ้าก็แล้วกัน
ก็ได้เพคะ
แสงโสม
เพคะ
เตรียมตัวให้พร้อมนะลูกนะ เพราะพ่อกับแม่น่ะปรึกษากันแล้ว ว่าจะพาลูกน่ะเสด็จเข้าสู่เมืองเทพรังสรรค์เพื่อไปแต่งงานนะจ๊ะลูก
แต่งงานเลยเหรอเพคะ
จ้ะ
เสด็จแม่ ถ้าหากว่าจะเดินทางไปแต่งงาน หม่อมฉันริษยาขอติดตามไปด้วยนะเพคะ
ขอบคุณมากเลยนะ
และเจ้าจะไปทำไมนะลูก การเดินทางครั้งนี้ของพ่อน่ะต้องไปทางเรือ มันอันตรายมากเลยนะลูกนะ
เสด็จพ่อทำไมแล้วเพคะ หม่อมฉันเองก็อยากจะไปแสดงความยินดีกับน้องหญิง ที่กำลังจะแต่งงานและออกเรือน แล้วทำไมไม่ให้หม่อมฉันไปล่ะเพคะ
เอาละเอาละ ถ้าหากว่าลูกอยากจะไปแม่อนุญาตก็ได้
จริงนะเพคะ
จะได้ไม่น้อยใจ แล้วก็
ขอบพระทัยเพคะ
ทุกๆคนระวังเนื้อระวังตัวกันให้ดีๆด้วยนะจ๊ะ โดยเฉพาะแสงโสมลูกของแม่
เพคะ เพคะเสด็จแม่
งั้นเราเร่งเดินทางกันเถอะน้อง
เพคะเจ้าพี่
สั่งเสร็จเสด็จพลัน โดยทันที เราจะไปทางวารี เอิงเอย ไม่รีรอ
ระวังตัวกันดีๆด้วยนะจ๊ะ
พาลูกเดินทางไม่ย่อท้อเทพรังสรรค์นั่งคงร้องไห้ งานแต่งงาน ไปลูก
ไปด้วยกันนะจ๊ะ
เสียใจนะ แย่ที่สุดเลย ทำไมเสด็จพ่อเสด็จแม่ ถึงได้อาห่อหมกตัวอีแสงโสม ทั้งที่ฉันน่ะก็เป็นลูกแท้ๆเหมือนกัน แต่กลับไม่เคยสนใจใยดีเลย คนอย่างฉันริษยาผู้นี้ มันอยากจะได้สิ่งไหนมันก็ต้องได้สิ่งนั้น ในเมื่อคนอย่างฉัน มันไม่ได้แต่งงานแล้วล่ะก็ คนอย่างมึง
เอาแล้วครับ
อีแสงโสม มึงก็ยังได้แต่งงานอีกต่อไปเลย
พี่น้องเกิดการอิจฉา